สวัสดีค่ะ บ้านบีเกิลรักษินะคะ วันนี้เราจะมาพามาดูเด็กๆทั้งหลายนะคะ ลืมตากันหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะสามสีถูกจองเต็มหมดแล้วค่ะ รวมไปถึงน้องสองสีหนึ่งตัวนะคะ ตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่สองสาวสุดท้ายค่ะ
ขอชมสองสาวสุดท้ายหน่อยได้ไหม้คะ
ได เลยค่ะ เดี๋ยวขอดูน้องนิดนึงนะคะ นี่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 
ตัวซนเลย
นี่ตัวซนค่ะนี่
ตัวชอบตีลังกา
นี่ หูยาวแน่นอนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถทักเราได้เลยค่ะ เด็กๆเกิดวันที่ 18 พฤษภานะคะ 18 นี้ก็จะครบ 1 เดือนแล้วค่ะ ไม่ค่อยซนเลยค่ะ หันมาจะแกล้งเราอย่างเดียวเลยเห็นไหมคะ นี่ อันนี้นะคะ เราจะมีวัคซีนให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมกับการถ่ายพยาธิ 45 วันเราก็สามารถรับน้องได้แล้วค่ะ รับเด็กๆได้แล้วนะคะ
ตอนนี้น้องมีแต่เพศหญิงนะครับ
เพศหญิงค่ะ เพศหญิงโชว์ความสวยของเพศหญิงหน่อยค่ะ หนูไม่ค่อย
เป็นบีเกิลเลมอนนะครับ เป็นบีเกิลเลมอนนะค่รับบีเกิลเลมอนนะครับ
นี <laughs> พันธุ์แท้100%นะคะ
บีเกิลแท้นะครับเพิ่ง
อีกหนึ่งตัวค่ะ อีกหนึ่งสาว หนึ่งสาวของเราค่ะ นี่ เพศหญิงสองสี ใครที่ชอบบีเกิลสองสีเลมอนนะคะ อันนี้สีสวยเด่นชัด มาร์คหูสวยมากเลยค่ะ หูยาวนะคะ ไอ้เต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 ้จักรจี นี่ค่ะ
45 วันจะโตขึ้นกว่านี้อีกนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คุณแม่เขายังเลี้ยงอยู่นะคะ อยู่เป็นเพื่อนกัน
เราก็จะมีนมเสริมให้เป็นนมแพะนะครับปกติแล้วก็โรยัลคานินที่เสริม
เป็นนมแพะ และนี่ค่ะ ความแข็งแรงเริ่มเดินแล้วเห็นไหมคะ
แต่ต้องบด เราต้องบดด้วยไข่แดงให้น้องด้วย
อันนี้โดนจองไปหมดแล้วค่ะ นี่นอนพุงกลางกันเลยทีเดียว อย่าลืมนะคะ ทักมาได้ค่ะที่บ้านรักษินะคะบีเกิลรักษิบ้านสุนัขบีเกิลแท้100%ค่ะ
ฝากด้วยนะครับบีเกิลเผือกนครนายกนะครับน้องเมฆกับน้องหมอกนะครับผม บ้านเราการันตีนะครับเราจะไม่ทำให้เสียชื่อนะครับสำหรับคนที่รับน้องของเราไปนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย